สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวจะมื้อนี้วันจันทร์วันที่7เดือน10จะเดือนตุลาคม 2567นะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับมื้อนี้วันที่7วันจันทร์ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับลาวพัฒนานี่อดใจรอกันอีกสักครู่เดียวเนาะแอดจอยขอลงแนวทางฮานอยจบก่อนแล้วคอยตามลาวพัฒนาทีหลังเนาะพอลาวพัฒนาออกผลทีหลังเนาะจ้ะผลทีหลังฮานอยเราก็ต้องมาลุ้นฮานอยกันก่อนจ้ะสำหรับผลฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่6จ้ะ วันที่6วันอาทิตย์จ้า เม็ดเดียวให้ไปที่เด่น5วิ่ง ลูด เด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจะจับหายเป็นแนวทางคือ8คู่เท่านั้นจะสำหรับสูตรเม็ดเดียว สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจบนออก6 2 6ล่าง16ผ่านไป สำหรับรอบพิเศษจ้า557โอ้โห554 554เด่นหาวิ่งรูดหาของเฮามาทั้งลักร้อยลักสิบ54จับ บ่ได้จับหายเนาะจะตัด54ออกมา54จ้าโอ้โหเข้าใจออกผลอยู่เนาะสำหรับฮานอยตัด54มา54เต็มๆเลย โอ้โหสำหรับเด่นหาวิรุธหาของเฮานี่ทั้งลักร้อยลักสิบเราจะเกือบแตก3ตัวบนตัวนี้ เข้าเด่นหาวิ่งรูดหาจะไซวิ่งของเฮานำหาไปวิ่งไปรูดได้ตรงๆเด้อจ้ารอบพิเศษจ้า554สำหรับ2ตัวล่างคือ94พลาดไปล่าง รอบปกติจะ858 58บอพลาดจะมาตรงๆโอ้เสียดาย54เนาะตัวสำหรับไซส์ ประกบคู่เนาะจ้ะเด่น5วิรุธ5มาเข้าใจออกผลเก่งเก่งอยู่เนาะ มาตัดอีกพอตัดตัวออกตัดไปปุ๊บมาปั๊บเลย ตัวที่บอตัดแล้วก็บอมาแล้วจ้ะสำหรับ2ตัวล่างจะ3 4โอ้โห4ไหลยาวเลยเนาะทั้งหา4 9 4 3 4พลาดไปจ้า2ตัวล่างรอบปกติสำหรับรอบ VIP พลาดไปจ้าผลคือ037ล่าง03สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันที่6เข่าเด่นหาวิ่งรูดหาจะจับคู่เข่ารอบปกติตรงๆจะซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮาได้ซองน้อยเด้อจะถ้าน้ำหาไปวิ่งไปรูด ก็คือตรงๆเลยเนาะหา4 5 8เขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจากแอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า1คอมเมนต์ก็คือ1กำลังใจจะฝากด้วยละกันเนาะวันนี้ให้ไปที่เด่น7วิ่งรูดจ้าสำหรับเม็ดเดียว เด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวฟันไปตัวเดียวรูดไปตัวเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า ขออธิบายนิดหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีพี่น้อง FC ท่านใด มักเบิ้ลซ้ายเบิ้ลของเฮาจ้า สำหรับแนวทางของแอดจอยมื้อนี้บ่สิเป็นฮานอยมัดรวมบ่สิเป็นฮานอยสูตรเม็ดเดียว คือแนวทางติดเบิ้ลจ้ามื้อนี้สำหรับซ้ายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลพิจารณาเบิ่งได้จ้า แนวทางติดเบิ้ลอยู่ที่33เบิ้ลอยู่ที่3322แล้วก็99เฉพาะกิจกับพิเศษโซนกันอยู่ที่3322สำหรับเฉพาะกิจกับพิเศษจะ3322รอบปกติจ้ะ กับ VIP ชนกันอยู่ที่99เพราะฉะนั้นเบิ้ลวันนี้คือ3322แล้วก็99สายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลพิจารณาเบิ้ลได้จ้ะแต่ว่าเลขเบิ้ลนี่คือ บางเถื่อบางครั้งมาเบิ้ลตัวที่คำนวณได้บางเถื่อบางครั้งเขาก็ไปเบิ้ลอีกตัวจ้ะถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลวิธีเดียวรูดเบิ้ล สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น7วิ่งรูด7จับคู่จ้า78 79 70 71 72 73 74 75ตัวเน้นจ้า ฮานอยเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่70 75 79 72สำหรับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะสำหรับฮานอยนี่แอดจอยก็ลงให้2สูตรเนาะ ก็อย่าลืมเบิ่งสองสูตรละค่ะเนาะจ้ะเผื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันจังคอยตามเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเด็กเด่นเลขไหลละกันเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆสวยๆหล่อๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า